ยินดีต้อนรับสู่ channel เด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่ สิบเก้า สันโดสอ ตั้งแต่หลิงเฉิงเย่ไม่ห้ามสมาชิกตระกูลให้เข้าไปยังถ้ำของภูเขาสมุนไพรจู่ๆความมีชีวิตชีวาก็บังเกิดขึ้น ทุกๆวันจะมีคนจำนวนมากจากตระกูลหลิงเข้าไปสำรวจโดยพกความมั่นใจและความหวังไปเต็มเปี่ยมแต่ผลที่ได้ล้วนเหมือนกันนั่นก็คือคว้าได้เพียงอากาศ แม้แต่คนอย่างหลิงเฉิงเย่และตู่ไคชานผู้ไปถึงพลังระดับก่อเกิดก็ยังไม่สามารถหลบเลี่ยงการหลงทางอยู่ในด่านอันลึกลับแห่งนี้ได้ดังนั้นมันย่อมเป็นไปไม่ได้ที่คนอื่นจะเดินเข้าไปถึงส่วนลึกของถ้ำหินได้สำเร็จ เมื่อมีคนล้มเหลวคนแล้วคนเล่าผู้คนจำนวนมากจึงเปลี่ยนกลยุทธ์ด้วยการคิดว่าฉินเลี่ยคือกุญแจสู่ความสำเร็จ หลังจากนั้นก็มีสมาชิกตระกูลหลิงจินวำนิวมากรอฉินเลี่ยแต่เช้าด้วยหวังว่าจะได้เข้าไปในภูเขาสมุนไพรพร้อมกับเขาด้วยการแอบตามหลังฉินเลี่ยย่อมเข้าไปถึงส่วนลึกได้ไม่ยาก แต่น่าเสียดายทุกครั้งที่พวกเขาผจญเข้าไปในถ้ำหินจู่ๆพวกเขาก็จะหลงทางจนไม่อาจติดตามร่องรอยของฉินเลี่ยได้ เนื่องจากมีด่านมายาและด่านหมอกอยู่ข้างในถ้ำหินแห่งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้คนที่เข้ามามองเห็นคนที่อยู่ข้างๆได้โดยง่าย หลังจากลองพยายามอยู่หลายครั้งผู้คนก็เริ่มถอดใจทีละคนแม้พวกเขาจะยังสงสัยในตัวฉินเลี่ยอยู่เต็มเปี่ยมแต่เมื่อไม่สามารถติดตามอีกฝ่ายได้พวกเขาจึงเริ่มถอดใจในที่สุดหลิงเฉิงเย่รู้ดีว่าตู่เจี้ยหลันเป็นคนเห็นแก่ตัวและใจแคบเขาจึงเกรงว่านางจะพยายามกำจัดฉินเลี่ย ดังนั้นเขาจึงสั่งให้หลิงเฟิงและหลิงหยิงติดตามฉินเลี่ยทุกวันเมื่อจะเข้าและออกขากภูเขาสมุนไพรเพื่อป้องกันเขาจากการลอบสังหาร การจัดการของหลิงเฉิงเย่ทำให้ตู่เจี้ยหลันไม่สามารถหาโอกาสได้ความเกลียดชังที่มีต่อสมาชิกตระกูลหลิงของนางเริ่มเพิ่มสูงขึ้น นางเห็นฉินเลี่ยเป็นเพียงหนามยอกอก หลังจากพิธีมั่นหมายจบลงหลิงอวิชีก็ไปเยี่ยมฉินเลี่ยบ่อยยิ่งขึ้นบางครั้งนางจะนำอาหารมาแต่เช้าเพราะงั้นฉินเลี่ยจึงไม่ต้องเดินไปที่โรงอาหารของตระกูลหลิงเพื่อร่วมรับประทานอาหารอีก ในตอนเย็นที่ฉินเลี่ยกลับมาเขามักจะพบว่านางอยู่ต่อหน้าเขาเสมอ หลิงอวิชีทำงานบ้านมากขึ้นอย่างเช่นเตรียมน้ำท่าให้อาบพับผ้าปูที่นอนทำความสะอาดและการจัดข้าวของ อีกทั้งฝีมือของนางก็ยังพัฒนาขึ้นอีกด้วยอีกทั้งนางยังแก้เรื่องงานอดิเรกของตัวเองไม่หายทำให้ฉินเลี่ยรู้เรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเมืองหลิงราวกับมันอยู่บนฝ่ามือของเขา บางครั้งจู่ๆหลิงอวิชีจะเงียบไปและใช้มือทั้งสองข้างเพื่อช่วยในการสนทนาดวงตางดงามของนางเปล่งประกายยามมองเขาราวกับว่านางอยากมองเห็นความลับที่เขาปกปิดเอาไว้ในก้นบึ้งของจิตใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่นางทำเช่นนี้จู่ๆฉินเลี่ยก็จะเกิดอาการประหม่าแต่เขาก็ยังรักษาสีหน้าสงบเยือกเย็นได้เป็นอย่างดี บางครั้งหลิงอวีฉีจะถอนหายใจเบาๆเนื่องจากผิดหวังบางครั้งก็จะส่ายหัวและหัวเราะจนควบคุมตัวเองไม่ได้ทำให้ฉินเลี่ยไม่สามารถเดาความคิดข้างในตัวนางออกได้การฝึกฝนประจำวันของฉินเลี่ยไม่เปลี่ยนไปแม้ภูเขาสมุนไพรจะมีชีวิตชีวาเขายังเพียรพยายามต่อไปไม่เคยหยุดพัก หนึ่งวันผ่านไป ส่วนลึกภายในระบบถ้ำของภูเขาสมุนไพรฉินเลี่ยนั่งลงโดยพิงกับเสาหินเขาสูดหายใจเข้าทำจิตใจให้แน่วแน่และเริ่มทำการฝึกฝนโดยใช้ผลึกอสูรแร้งอสนีทมินเป็นตัวช่วย พื้นรอบๆเขาถูกปกคลุมไปด้วยเศษชิ้นส่วนสีเทาที่เป็นผุยผง พวกมันคือสภาพของผลึกอสูรที่ระเบิดออกหลังจากพลังงานทั้งหมดถูกดูดออกไป ชิ้นส่วนของผลึกอสูรมากกว่า สี่สิบ ก้อนที่ได้จากการล่าในสันเขาอันโดดเดี่ยวก็ถูกใช้จนหมดอย่างไม่รู้ตัว ตอนนี้เขาเหลืออยู่ไม่มากไม่เพียงแค่นั้นลำต้นของต้นหญ้าเหมันที่เขาเก็บรวบรวมมาก็เริ่มเหลือน้อยแล้ว ผ่านไปครั้งที่เท่าไหร่ไม่ทราบได้ผลึกอสูรที่อยู่ในมือเขาอีกก้อนก็กลายเป็นผุยผงสีหน้าของเขาจริงจังขณะโคจรพลังของตน ร่องรอยของพลังวิญญาณถูกดึงออกจากทะเลวิญญาณของจุดตันเถียนของเขามันไหลผ่านกล้ามเนื้อและหลอดเลือดอย่างช้าๆมันไหลมารวมอยู่ที่แขนนอซ้ายของเขาอย่างช้าๆพลังวิญญาณในกล้ามเนื้อและหลอดเลือดของเขาจู่ๆก็เริ่มเร่งความเร็วไปยังนิ้วชี้ที่มือข้างซ้ายของเขาอย่างรวดเร็วราวกับคลื่นพายุที่โถมกระหน่ำอย่างรุนแรง เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย เสียงกระแสไฟฟ้าแปลกๆมาจากปลายนิ้วชี้ของเขานิ้วของเขาเจ็บปวดจากพลังวิญญาณจนพองออกมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงราวกับถูกเผาไหม้ด้วยเปลวไฟ ปัง พลังงานวิญญาณที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วปะทะเข้ากับกำแพงที่มองไม่เห็นมันไม่สามารถฝ่าออกจากปลายนิ้วของเขาได้จู่ๆมันย้อนกลับเข้าไปในฝ่ามือของเขาทำให้มือของเขาเกิดอาการชาจนสูญเสียความรู้สึก ยังดีไม่พอ ฉินเลี่ยลืมตาขึ้นช้าๆพลางโบกมือซ้ายไปมาใบหน้าหล่อเหลาของเขาเต็มไปด้วยร่องรอยของความสงสัยและจนใจ เมื่อเร็วๆนี้พลังวิญญาณที่อยู่ภายในทะเลวิญญาณของจุดตันเถียนของเขาเพิ่มขึ้นมากด้วยผลจากความช่วยเหลือของผลึกอสูรเขาจึงเริ่มมุ่งเข้าสู่พลังระดับชำระขั้นที่เจ็ดแต่น่าเสียดายเขาพยายามฝ่าไปให้ถึงหลายต่อหลายครั้งแต่ทุกๆครั้งก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า พลังระดับชำระแบ่งออกเป็นเก้าขั้นหกขั้นแรกสามารถฝึกฝนได้โดยง่ายส่วนใหญ่จะเป็นการรวบรวมพลังวิญญาณเปิดทะเลวิญญาณจากนั้นก็ใช้พลังวิญญาณเพื่อเพิ่มพละกำลังของกล้ามเนื้อและหลอดเลือดอย่างช้าๆมันจึงง่ายมากที่จะฝ่าหกขั้นนี้ไปได้ ในระหว่างนี้เมื่อผู้ฝึกวรยุทธ์ต่อสู้กันเองพวกเขาจะพึ่งความทนทานของร่างกายพวกเขาไม่สามารถใช้ทักษะวิญญาณได้ทำให้ไม่สามารถปลดปล่อยพลังวิญญาณไปทำร้ายหรือฆ่าคนอื่นได้ เหตุผลที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะผู้ฝึกวรยุทธ์ที่อยู่ในระดับนี้ไม่สามารถปลดปล่อยพลังวิญญาณผ่านร่างกายได้พวกเขาจึงไม่สามารถดึงพลังวิญญาณ ออกมาได้ พลังวิญญาณติดอยู่ข้างในร่างพวกเขาทำให้พวกเขาไม่สามารถสร้างเป็นอุปกรณ์วิญญาณที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของผู้ฝึกวรยุทธ์ได้ เมื่อฝ่าไปถึงขั้นเจ็ดของพลังระดับชำระผู้ฝึกวรยุทธ์จะสามารถปลดปล่อยพลังวิญญาณภายในร่างออกมาได้ทุกๆส่วนเพื่อใช้ในการตอบโต้ฆ่าศัตรูหรือแม้แต่การนำพลังวิญญาณมาหลอมเป็นอุปกรณ์วิญญาณเพื่อปลดปล่อยพลังอันน่าหวาดกลัวออกมา ผู้ฝึกวรยุทธ์ที่อยู่ในขั้นนี้ยังสามารถขัดเกลากระดูกไขกระดูกและอวัยวะภายในเพื่อทำให้ร่างกายทนทานขึ้นได้ ด้วยเหตุนี้ขั้นที่หกและเจ็ดของพลังระดับชำระจึงเป็นจุดผกผันแม้จะมีความแตกต่างเพียงแค่หนึ่งขั้นแต่พวกมันกลับมีช่องว่างที่ใหญ่เกินจะคาดเดา ยามที่เขาต่อสู้กับผู้ฝึกวรยุทธ์จากดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายดูเหมือนว่าเขาจะมีขดสายฟ้าอยู่รอบๆร่างแต่สายฟ้านั้นไม่ใช่การปลดปล่อยพลังวิญญาณมันคือสายฟ้าจากท้องฟ้าที่พุ่งใส่ร่างของเขาด้วยการชี้นำของพลังวิญญาณสายฟ้านั่นแท้จริงก็มาจากพลังธรรมชาติ หากไม่มีฟ้าผ่าและสายฟ้าฟาดลงมาจากท้องฟ้าเขาก็ไม่สามารถก้าวมาถึงจุดนี้ได้ยิ่งไปกว่านั้นยามที่เขาเข้าต่อสู้ เขาไม่สามารถใช้ฟ้าผ่าและสายฟ้าได้ทุกครั้งทำให้เขาจำเป็นต้องฝ่าไปถึงขั้นที่เจ็ดของพลังระดับชำระให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขั้นที่เจ็ดของพลังระดับชำระจะทำให้พลังวิญญาณแผ่กระจายไปทั่วกระดูกไขกระดูกและอวัยวะภายในมันช่วยให้เขาฝึกฝนอสนีบาตทลายสวรรค์ได้ ในสายตาของคนจำนวนมากมีเพียงผู้ที่ก้าวถึงขั้นที่เจ็ดของพลังระดับชำระเท่านั้นที่นับเป็นผู้ฝึกวรยุทธ์ที่แท้จริงผู้ที่อยู่ต่ำกว่าขั้นที่หกจะถูกนับเป็นผู้มีวรยุทธ์ เหตุผลที่ทำไมหลิงหยิงยอมรับหลิงเฟิงก็เพราะเขาฝ่าไปถึงขั้นที่เจ็ดของพลังระดับชำระเขาเป็นผู้ฝึกวรยุทธ์ที่แท้จริงในตระกูลหลิงรุ่นเยาว์ ข้าต้องข้ามจุดนี้ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ฉินเลี่ยพักอยู่ครู่หนึ่งจนกระทั่งความเจ็บปวดและความชาจากแขนซ้ายของเขาทุเลาลงจากนั้นเขาจึงหยิบผลึกอสูรแร้งอสนีทอมินมาอีกก้อนเหลืออีกสามก้อน ยาวิญญาณและหินวิญญาณที่เหลือที่ข้านำกลับมาจากเทือกเขาอาร์กติกน่าจะมากพอในการใช้ไปให้ถึงขั้นที่เจ็ด เขานำยาวิญญาณและหินวิญญาณส่วนหนึ่งที่ได้จากผู้ฝึกวรยุทธ์จากดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายไปเป็นของมั่น มันยังมีหลงเหลืออยู่ภายในถ้ำภูเขาเพื่อเอาไว้ช่วยตัวเอง กรอบกรอบกรอบ ผ่านไปสักพักเสียงบทละเอียดเสียงดังจากนิ้วของเขาก็ดังขึ้นราวกับมีบางอย่างหักแต่ว่าพลังวิญญาณที่ใส่ลงไปดูเหมือนจะถูกกันด้วยวาล์วควบคุมทิศทางมันไม่พุ่งออกมาจากปลายนิ้วของเขาอย่างสุดกำลัง ภายในถ้ำฉินเลี่ยทำแล้วทำอีกพยายามแล้วพยายามอีกแต่เขาก็ล้มเหลวทุกครั้ง นี่ก็ยังดีไม่พอ มันยังดีไม่พอ มันต้องมีทางที่ดีกว่านี้ฉินเลี่ยหรี่ตาลงขนตาของเขาบดบังก่อนจะเข้าสู่ห้วงความคิดจู่ๆในจิตใจและความคิดก็บังเกิดบางอย่างเขากรีดร้องออกมาเสียงเบาก้อนผนึกวิญญาณความสงบอันเลินเล่อ เขาไม่สนว่าการทำแบบนี้อาจจะทำตัวเองไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้อีกเขาเริ่มสูดหายใจเข้าลึกๆตั้งสมาธิและจิตใจให้แน่วแน่จากนั้นจึงเริ่มรู้สึกว่าวิญญาณของตนไหลออกมาจากหัวของเขามันไหลไปยังก้อนผนึกวิญญาณ เมื่อเวลาผ่านไปเขารวบรวมความตระหนักรู้ของวิญญาณได้มากขึ้น มันยังถูกรวบรวมเข้าไปข้างในก้อนผนึกวิญญาณเรื่อย ฮ่าฮ่า ก้อนผนึกวิญญาณที่ซ่อนอยู่ข้างในกึ่งกลางของหน้าผากเขาเริ่มเปล่งแสงเล็กน้อยเหมือนกับลูกตาสีดำอีกดวง ภายในถ้ำ ก้อนผนึกวิญญาณปลดปล่อยแสงสลัวออกมาริบหรี่ดูดูแล้วมันช่างลึกลับและแปลกประหลาดยิ่งนัก ความรู้สึกของวิญญาณของเขาเริ่มออกจากร่างอย่างช้าๆดูเหมือนวิญญาณของเขาจะอยู่ในพื้นที่อันมืดมัวซึ่งอยู่ข้างในก้อนผนึกวิญญาณเขาสามารถมองเห็นทุกการเคลื่อนไหวในร่างเขายังสามารถควบคุมร่างกายให้เคลื่อนไหวอย่างง่ายๆได้ร่างของเขาเริ่มทำการฝึกฝนตามสัญชาตญาณ ในพื้นที่ลึกลับเขาสามารถมองเห็นพลังวิญญาณของโลกในถ้ำที่มาบรรจบกับร่างของเขาได้อีกทั้งเขายังสามารถมองเห็นพลังวิญญาณเบาบางราวกับม่านหมอกจางๆที่ผ่านรูขุมขนอย่างอ้อยอิ่งได้อีกด้วย รูขุมขนที่เขาไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาว่ามันขยายออกมากแค่ไหนมาตอนนี้เขากลับมองเห็นมันได้อย่างชัดเจน ในสภาวะความสงบอันเลินเล่อที่แปลกประหลาดและยากจะคาดเดาวิญญาณของเขาอยู่ในสภาวะเดินทางแต่ความตระหนักรู้ของเขาดำดิ่งเข้าไปจนขยายออกจนยากจะจินตนาการ ในสภาวะนี้เขาสามารถเดินทางผ่านสวรรค์และโลกาได้ทำให้สามารถดึงดูดและรวบรวมพลังวิญญาณได้มากยิ่งขึ้น ด้วยวิญญาณของเขาที่หลบซ่อนอยู่ข้างในก้อนผนึกวิญญาณฉินเลี่ยมองดูร่างของตนที่ฝึกฝนตามสัญชาตญาณ อีกทั้งเขายังมองดูพลังวิญญาณที่หลั่งไหลอยู่ภายในกล้ามเนื้อและหลอดเลือดของเขาด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นมันแผ่ไปถึงปลายนิ้วของเขาทุกนิ้ว ในเวลาเดียวกันเขาพบว่ายิ่งเขาฝึกฝนในสภาวะนี้มากขึ้นกำแพงที่ขวางกั้นเขาจากการมุ่งสู่ขั้นที่เจ็ดของพลังระดับชำระก็ยิ่งแคบลงแคบลง ความคิดของเขาเฉียบแหลมเขาเริ่มเข้าใจอย่างช้าๆว่าสภาวะความสงบอันเลินเล่อทำให้พลังวิญญาณได้รับการรวบรวมเร็วขึ้นความเร็วที่ไหลอยู่ภายในกล้ามเนื้อและหลอดเลือดของเขาก็ยังเร็วขึ้นเช่นกัน การฝึกฝนผ่านสัญชาตญาณของเขาทำให้ร่างของเขาปรับเปลี่ยนไปอยู่ในสภาที่เหมาะสมอัตโนมัติมันช่างวิเศษที่เขารู้สึกว่าตัวตนของวิญญาณของเขานั้นไม่ใช่สิ่งจำเป็นเลย มันน่าอัศจรรย์จนไม่อาจบรรยายเป็นคำพูดได้ เฟียว ผ่านไปกี่ครั้งไม่ทราบได้จู่ๆเกลียวสายฟ้าสีน้ำเงินก็พุ่งออกจากปลายนิ้วของเขาลำแสงสายฟ้าเกิดขึ้นและหายไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นมันก็ทำให้กำแพงหินตรงหน้าของเขากลายเป็นผุยผง เมื่อวิญญาณอันริบหรี่ของเขาเห็นสายฟ้าที่พุ่งไปอย่างรวดเร็วเขาก็เกิดความปิติยินดี จากนั้นเขาจึงลองใช้พลังทั้งหมดที่มีด้วยการพึ่งความปั่นป่วนและความตื่นเต้นภายในใจของเขาโจมตีใส่ลูกแก้วซ้ำไปซ้ำมา ตูม จู่ๆหัวของเขาก็กระตุกจากนั้นความรู้สึกของวิญญาณจู่ๆก็กลับคืนมาโดยหลั่งไหลเข้าไปยังจิตใจ ฉินเลี่ยตื่นขึ้นมาในทันที ผ่านมาแล้วกว่าห้าปีนี้เป็นครั้งแรกที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้การกระตุ้นจากภายนอกเขาใช้พลังของตัวเองในการหนีออกจากสภาวะความสงบอันเลินเล่อ ฮ่าฮ่าฮ่าฉินเลี่ยนั่งลงปากของเขาเผยอาออกก่อนจะหัวเราะออกมาราวกับคนโง่ ด้วยความช่วยเหลือของสภาความสงบอันเลินเล่อไม่เพียงแค่เขาฝ่าไปถึงขั้นที่เจ็ดของพลังระดับชำระได้สำเร็จเขายังค้นพบจุดที่แสนวิเศษของสภาวะความสงบอันเลินเล่ออีกด้วยยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เขาค้นพบความสามารถใหม่ที่ใช้ในการหลบหนีได้ซึ่งเรื่องนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเขาได้เล็กน้อยตอนนี้เขามองเห็นอนาคตอันยิ่งใหญ่และเจิดจรัส จ๊อกจ๊อก เสียงประท้วงจากท้องของเขาทำให้ความตื่นเต้นมลายหายไปเขาเพิ่งตระหนักได้ว่าร่างกายในตอนนี้ซูบผอมไปมากเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอดอาหารไปนานแค่ไหน เพราะมันก็ผ่านมานานแล้วตั้งแต่ที่เขากินมื้อสุดท้าย ก้าวที่เขาก้าวเดินจึงไม่มั่นคงเล็กน้อยเขายึดจับกำแพงหินและเดินออกจากถ้ำอย่างช้าๆผิวของเขาซีดลงมาก ที่ทางเข้าของถ้ำใบหน้าของหลิงอวีฉีซูบผอมดวงตาของนางเต็มไปด้วยความกังวล นางเหม่อมองขณะพิงกำแพงไม่มีใครรู้ว่านางอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่แล้ว สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น